สวัสดีครับผมตั้ม TAMIYA ออโต้ช็อปนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำเพื่อนๆนะครับในการ คืนพวงมาลัยนะครับ ในการยูเทิร์นนะครับยูเทิร์นยังไงให้รถเรานะครับไม่กินเลนไปฝั่งขวาไม่กินเลนไปฝั่งซ้ายนะครับมี trick อยู่นิดเดียวนะครับที่เพื่อนๆเมื่อรู้แล้วนะครับก็จะสามารถปฏิบัติตามได้เลยนะครับวิธีการจะเป็นยังไงวิธีการเลี้ยวจะเป็นยังไงนะครับเพื่อนๆอยากรู้แล้วใช่ไหมครับถ้าเพื่อนๆอยากรู้นะครับฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดปุ่ม Subscribe ก่อนนะครับ กดแล้วยังครับถ้ากดแล้วนะครับ ไปดูกันเลยครับ ครับผมสำหรับการยูเทิร์นนะมือใหม่บางคนนะครับ เวลายูเทิร์นแล้วทำไมเลี้ยวไม่ตรงซอง ทำไมเลี้ยวแล้วไม่ตรงเลนนะครับ วิธีการที่เพื่อนๆนะครับยูเทิร์นเลี้ยวไม่ตรงเลนนะครับสาเหตุหลักๆเลยนะครับมาจากการที่ว่าเพื่อนๆคุมพวงมาลัยไม่ทัน นะครับวิธีการคุมพวงมาลัยให้ทันนะครับเวลายูเทิร์นนะครับ ประการแรกนะครับที่เราจะยูเทิร์นได้นะครับ เราต้องรู้ก่อนว่าเมื่อเรายูเทิร์นแล้วเราจะไปเลนไหนนะครับเมื่อเรารู้แล้วว่าเราจะไปเลนไหนเสร็จเราก็พยายามคุมพวงมาลัยนะครับให้พวงมาลัยของเรานะครับอยู่ ให้ตรงเลนที่เราจะไปนะครับ ทีนี้นะครับเราต้องดูเลนที่เราจะไปนะครับแล้วก็คุมพวงมาลัยให้อยู่ตามที่เราจะไปดังนั้น เราก็มาปฏิบัติจริงกันครับนะครับวิธีการปฏิบัตินะครับการคืนพวงมาลัยนะครับก็จะมีหลายรูปแบบนะผมสอนไว้หลายๆคลิปแล้วนะครับก็แล้วแต่เพื่อนๆลองไปหัดดูนะครับการคืนพวงมาลัยนะครับ ถ้าเริ่มแรกเริ่มใหม่เลยผมแนะนำให้คืนเองนะครับอย่าเพิ่งให้รถคืนพวงมาลัยเองเพราะว่าการคืนพวงมาลัยเองจะต้องเหยียบคันเร่งส่งนะครับดังนั้นถ้าเพื่อนๆยังไม่ถนัด ยังคุมคันเร่งไม่ค่อยเป็นนะครับอย่าเพิ่งหัดให้พวงมาลัยคืนเองนะครับเราหัดคืนพวงมาลัยด้วยตัวเองก่อนนะครับเมื่อเราชิน การคืนพวงมาลัยเสร็จแล้วเราชินการเติมคันเร่งเสร็จแล้วนะครับเราคล่อง เราถนัดมากขึ้นนะครับเราค่อยมาฝึกการคืนพวงมาลัยด้วยตัวเองนะครับถ้าเพื่อนๆนะครับไม่ถนัดแล้วไปคืนพวงมาลัยเองเกิดเติมคันเร่งไปแล้วคุมพวงมาลัยไม่อยู่นะครับรถก็จะไม่ตรงเลนนะครับรถที่วิ่งมาด้านหลังเขาอาจมาชนท้ายเราได้นะหรือเรากินเลนไปฝั่งขวานะครับคืนเลนไม่ทันรถที่เขาวิ่งมา ทางฝั่งขวาก็จะชนเรานะครับก็ฝากเพื่อนๆไว้นะครับทีนี้นะครับเรามาดูสถานการณ์จริงกันนะว่าถ้าเราจะ ยูเทิร์นนะครับเราจะทำยังไงนะมาดูกันครับ นะครับการยูเทิร์นนะครับเดี๋ยวผมจะยูเทิร์นด้านหน้านะครับผมเปิดไฟเลี้ยวขวาครับนะครับเปิดไฟเลี้ยวขวานะครับมองนะครับมองไปฝั่งนู้นเลยนะว่ามีรถมาไหมนะครับแล้วเราก็นะครับดูกระจกมองข้างเลย ฟุตบาทปุ๊บหมุนพวงมาลัยขวาให้หมดครับหมุนให้หมดเลยนะครับเท้าแตะเบรกเบาๆนะครับแล้วมองไปครับว่ามีรถมาไหมมีมอเตอร์ไซค์มาไหมเขาช้าๆนะครับเราก็เติมไปครับเติมไปนะครับเราจะอยู่เลนแรกนะเลนหนึ่งนะครับเราค้างพวงมาลัยมาปุ๊บนะครับ แล้วพยายามคุมพวงมาลัยนะครับ ให้เรานะครับอยู่กลับมาอยู่ที่เลนที่1ให้ได้นะครับ นะครับเพื่อนๆต้องหัดคุมพวงมาลัยให้ได้นะครับแล้วก็ดึงพวงมาลัยนะครับเบรกพวงมาลัยหรือปล่อยไหลพวงมาลัยหรือดึงพวงมาลัยให้หมุนเร็วขึ้นเพื่อให้เรานะครับกลับมาอยู่เลนที่เราต้องการนะครับอันนี้ก็คือจะทำให้เพื่อนๆนะครับ เวลาเพื่อนๆยูเทิร์นกลับมาแล้วเราก็จะกลับมาอยู่ในเลนที่เราต้องการนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันอีกทีนึงนะครับ ด้านหน้านะครับผมจะยูเทิร์นนะครับผมเปิดไฟเลี้ยวขวาครับนะครับเปิดไฟเลี้ยวขวานะครับ นะครับดูกระจกมองข้างซิมีมอเตอร์ไซค์เข้ามาไหมไม่มีนะครับดูด้านหน้าครับมีรถใหญ่วิ่งออกมานะครับ เราก็ดูว่าเขา เลี้ยวยังไงนะครับตอนนี้เขาขวางทางนะครับขวางเลนอยู่นะครับเราอย่าเพิ่งเข้าไปแทรกนะครับให้เขาไปก่อนนะครับให้เขาไปก่อนแล้วเราค่อยไปนะครับนี่ครับเราอยู่ตรงนี้นะนี่นะครับเราอยู่ตรงนี้นะครับเรามองไปนะครับให้เขาไปก่อนนะครับเราเปิดไฟเลี้ยวค้างไว้อยู่นะครับทีนี้นะครับเราให้กระจกมองข้างนะครับเลยฟุตบาทส่วนที่เป็นโค้งนะครับหมุนแล้วเราหมุนพวงมาลัยขวาให้หมดนะครับหมุนขวาเสร็จแล้วนะครับดูฝั่งซ้ายรถที่วิ่งรถมามีรถมาไหมมีรถมานะเห็นไหมครับ มีรถมานะครับเราให้เขาไปก่อนนะครับเราเบรกไว้เลยให้เข้าไปก่อนนะครับเรายูเทิร์นเสร็จแล้ว นะครับเราจะช้อนท้ายปุ๊บนะครับเข้าไปแล้วเราไปครับไม่มีรถมาแล้วนะเราไปครับนะครับเรากลับไปอยู่เลนหนึ่งนะครับตามองไปที่เลนหนึ่งนะครับแล้วพยายามคืนพวงมาลัยให้กลับไปอยู่ที่เลนหนึ่งนะครับ แบบนี้ครับเมื่อเรากลับมาอยู่ที่เลนหนึ่งเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ขับตรงไปได้เลยนะครับ เรามาดูกันอีกรอบหนึ่งนะครับเราจะยูเทิร์นนะครับเปิดไฟเลี้ยวขวานะครับมองกระจกมองข้างฝั่งขวามีมอเตอร์ไซค์แทรกมาไหมไม่มีนะครับเราให้กระจกมองข้างนะครับเลยฟุตบาทแล้วหมุนครับหมุนพวงมาลัยให้หมดเลยนะครับช้าๆนะครับแตะเบรกนะครับ แตะเบรกนะครับมองดูครับมองดูว่ามีรถมาไหมมองไปนะครับด้านหน้ามันเป็นโค้งนะครับเราก็ต้องมองตามโค้งไปฝั่งนู้นนะมีรถมาไหมมีรถมาครับ เราก็รอก่อนนะให้เข้าไปก่อนนะครับ เราก็มองย้อนไปอีกทีนึงไกลๆนู่นครับมีรถมาไหมไม่มีนะครับเราค่อยยกเท้าจากเบรกครับปล่อยไหลไปครับปล่อยไหลไปครับปล่อยไหลไปนะครับเราก็ค่อยๆคืนพวงมาลัยนะครับค่อยๆคืนปุ๊บตามองไปที่เลนนะครับแล้วให้เรานะครับหมุนพวงมาลัย ตีรถกลับมาให้อยู่ในเลนที่เราต้องการจะไปนะครับเมื่อเราคุมรถอยู่นะครับคุมรถให้รถกลับมาอยู่ในเลนที่เราต้องการจะไปปุ๊บเราก็ขับต่อได้เลยนะครับที่สำคัญก็คือการหมุนพวงมาลัยนี่แหละครับเราต้องหมุนพวงมาลัย ดึงพวงมาลัย ดันพวงมาลัยนะครับทำทุกอย่างนะครับเพื่อให้รถกลับมาอยู่ในเลนที่เราต้องการจะยูเทิร์นนะครับถ้าเป็นเลน2เลนอย่างนี้นะครับเวลายูเทิร์นมาให้เรากลับมาอยู่ที่เลน1นะครับ ก็จะทำให้เรานะครับยูเทิร์น ได้อย่างปลอดภัยนะครับ ทีนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับ เดี๋ยวเรามาดูการยูเทิร์นอีกทีนึงนะครับทีนี้เรามาดูวิธีการหมุนพวงมาลัยนะครับเราจะยูเทิร์นด้านหน้านะครับเปิดไฟเลี้ยวขวาครับนะครับเปิดไฟเลี้ยวขวาเข้ามาอยู่ในเลนที่เราต้องการจะยูเทิร์นนะครับ เราก็ดูว่าเขามีเลนสำหรับยูเทิร์นไหมถ้าไม่มีเราก็ชิดเลนขวาไว้ก่อนนะครับมองกระจกมองข้างฝั่งขวามีมอเตอร์ไซค์ตามมาไหมไม่มีนะครับเท้าแตะเบรกเบาๆครับนะครับแตะเบรกเบาๆกระจกมองข้างเลยฟุตบาทนะครับเลยปุ๊บหมุนปั๊บครับหมุนครับ หมุนค้างไว้ครับหมุนค้างไว้นะครับ จ่อครับจ่อครับจ่อจ่อนะครับมีรถมานะครับเราอย่าเพิ่งไปนะครับมีรถมาเราจะเพิ่งไปครับแหย่เบาๆครับปล่อยเบรกนิดๆให้รถไหลเบาๆนะครับ ดูดีๆครับดูดีๆนะครับ มีรถมาไหมมีรถมาเราก็อย่าเพิ่งไปครับนะครับคันนี้ไม่มีแล้วครับเราไปครับเติมคันเร่งไปครับนะครับเวลาการคืนพวงมาลัยนะครับเราก็มองเลนที่เราจะไปนะแล้วค่อยๆคืนพวงมาลัยครับจับพวงมาลัยให้อยู่ครับพอรถกลับมาอยู่ในเลนที่เราต้องการจะไปปุ๊บ เราก็ค่อยๆเติมคันเร่งไปครับประมาณนี้นะครับเวลาคืนพวงมาลัยนะครับเพื่อนๆมือใหม่ทำช้าๆไม่ต้องรีบนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งผมขอเตือนเลยนะครับเวลาคืนพวงมาลัยนะครับอย่า ให้รถถ้าเราเป็นมือใหม่นะครับ มักจะชอบว่าเอ้ยให้รถคืนพวงมาลัยเอง เอาเท่จังเลยครับไม่แนะนำครับ ให้เพื่อนๆคุมพวงมาลัยให้เก่งก่อนคุมคันเร่งให้เก่งก่อนแล้วค่อยหัด คืนพวงมาลัยให้รถมันคืนพวงมาลัยเองนะครับแต่ตอนเริ่มต้นนี้นะครับเราต้องเป็นคนคุมพวงมาลัยเองนะครับคืนพวงมาลัยด้วยตัวเราเองนะครับคุมไปจนกว่าเราจะชินเราจะรู้จังหวะรถแล้วเราค่อยหัดการให้รถคืนพวงมาลัยเองนะครับเพราะว่าการ ให้รถคืนพวงมาลัยเองนะครับเราจะใช้วิธีการเติมคันเร่งนะครับถ้าเพื่อนๆยังไม่ชินกับการหมุนพวงมาลัยยังไม่ชินกับการเติมคันเร่งนะครับรถมันจะกินเลนไปฝั่งขวานะครับเราจะคืนพวงมาลัยไม่ทันพอคืนพวงมาลัยไม่ทันจะเป็นยังไงก็จะทำให้นะครับรถที่วิ่งมาทางเลนขวานะครับชนเราได้นะ ก็ฝากเพื่อนๆไว้นะครับเวลาจะยูเทิร์นก็ดูดีๆนะครับ เราจะยูเทิร์นเลี้ยวขวาตรงมองซ้ายมองไปด้านหน้านะครับกระจกมองข้างเลยแล้วหมุนครับหมุนนะครับหมุนเสร็จแล้วนะครับตามองที่เลนที่เราต้องการจะไปนะครับแล้วเราก็คุมพวงมาลัยให้อยู่ครับนะครับ อันนี้จะเป็นการสำหรับ คืนพวงมาลัยแบบให้รถมันคืนพวงมาลัยเองนะครับเราก็จะใช้การเติมคันเร่งก็ช่วยนะครับถ้ามือใหม่ผมยังไม่แนะนำนะเพราะว่าการเติมคันเร่งนะครับ เรายังไม่ชินเรายังไม่ถนัดนะครับถ้าเราเติมคันเร่งมากเกินไปแล้วคืนพวงมาลัยไม่ทันรถจะกินเลนไปฝั่งขวาดังนั้นรถที่เขาตามมาด้านหลังก็อาจจะชนทางฝั่งขวาเราได้นะ ก็ฝากเตือนเพื่อนๆไว้นะครับทีนี้นะครับเรามาดูการคืนพวงมาลัยแบบ push and pull ดูซิว่าทำได้ไหม นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับ เปิดไฟเลี้ยวขวานะครับเราจะยูเทิร์นด้านหน้านะครับ เราจะยูเทิร์นด้านหน้านะครับเราเปิดไฟเลี้ยวค้างไว้ครับนะครับมองกระจกมองข้างว่ามีมอเตอร์ไซค์ตามมาทางฝั่งขวาไหมไม่มีแต่เบรกเบาๆครับแต่เบรกเบาๆดูกระจกมองข้างกระจกมองข้างเลยฟุตบาทและหมุนครับวิธีหมุน push and pull แบบนี้ครับนะครับเท้าแตะเบรกครับนะครับเท้าแตะเบรกเบาๆให้รถหยุดปุ๊บนะครับ พวงมาลัยผมหมุนค้างไว้อยู่นะครับ พวงมาลัยผมค้างไว้อยู่นะครับ แล้วผมก็มองไปฝั่งโน้น ดูว่ามีรถมาไหม ถ้ามีรถมาเราอย่าเพิ่งออกครับ แตะเบรกไว้นะครับ มีเพื่อนๆถามมาว่าพี่ตั้มครับ ถ้าเรารอเราใส่เกียร์ N รอเลยได้ไหม ผมไม่แนะนำนะครับ ปล่อยให้เกียร์อยู่ที่เกียร์ D ตลอดเวลานะครับ มืออยู่ที่พวงมาลัย ตาจ้องที่ถนนนะครับ ว่ามีรถมาไหม ถ้าไม่มีปุ๊บเราปล่อยเบรกครับ เติมคันเร่งเบาๆนะครับ ปล่อยรถไหลไปครับนะครับ พอรถนะครับ โค้งมาใช่ไหมครับ เราก็มองที่เลนหนึ่งนะครับ แล้วก็คืนนะครับ คืน push and pull ครับแบบนี้ครับช้าๆถ้ามือใหม่ยังไม่ชินในการหมุนพวงมาลัยแบบ hand over hand ก็ใช้วิธี push and pull ก็ได้ครับนะ ค่อยๆค่อยๆทำ <coughs> ค่อยๆทำช้าๆค่อยๆเริ่มทำช้าๆนะครับ ไม่ต้องรีบครับนะครับ เราทำไปเรื่อยๆนะ ขอให้เวลายูเทิร์นแล้วรถอยู่ในเลนเป็นพอ เพราะว่าถ้าเรากินเลนไปฝั่งขวาฝั่งซ้าย โอกาสที่จะเกิดอุบัติเหตุมีสูงมากเลยนะครับ ดังนั้นฝากเตือนเพื่อนๆไว้นะครับ ถ้าเราจะยูเทิร์นเราต้องคุมพวงมาลัยเองให้ได้ก่อนนะครับ จะเป็น push and pull หรือ hand over hand ก็แล้วแต่เพื่อนๆถนัด ถ้ามือใหม่แรก ๆ เลย ครั้งแรกเลยก็ใช้ push and pull ก็ได้ แต่ถ้าเริ่มชินแล้วเริ่มขับเป็นแล้วก็ใช้ hand over hand ไปนะครับพอทั้งสองอย่างเก่งถนัดเรียบร้อยแล้ว ค่อยมาฝึกการคืนพวงมาลัยโดยให้รถมันคืนพวงมาลัยเอง ก็เป็น step แบบนี้เลยนะนะครับ ฝากเพื่อนๆไว้นะสำหรับมือใหม่นะครับ ก็ลองพิจารณาตัวเองว่าตัวเองอยู่เลเวลไหนก็ลองทำไปดูก่อนนะครับทีนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูการคืนพวงมาลัยแบบ hand over hand ดูซิว่าจะเป็นยังไงนะเดี๋ยวเรามาดูกันครับนะครับ เราจะยูเทิร์นด้านหน้าขวามือ เราจะยูเทิร์นแบบ hand over hand นะครับเท้าแตะเบรกเบาๆให้รถไหลช้าๆนะครับ ดูที่กระจกมองข้างนะครับ เลยฟุตบาทแล้วหมุนครับ hand over hand ครับหมุนปั๊บหมุนมาปุ๊บนะครับ แตะเบรกเบาๆค้างไว้นะครับ ดูซิมีรถมาไหมไม่มีมาครับ เราก็ไปครับ เติมคันเร่งเบาๆครับนะครับ ตามองที่เลนที่เราต้องการจะไปนะครับ แล้วคืนครับ hand over hand ปุ๊บนะครับช้าๆค่อยๆไปครับ ไม่ต้องรีบนะช้าๆครับ ค่อยๆทำไปนะครับ ก็จะทำให้เพื่อนๆนะครับยูเทิร์นกลับมาในเลนที่เราต้องการได้นะ แล้วเราไม่กินเลนเข้าไปฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวานะครับ พยายามหมุนพวงมาลัยให้ทันนะครับ ตามองที่เลนนะครับ เลนที่เราจะไปเมื่อตาเรามองแล้วนะครับ มือเราก็จะหมุนไปตามตาที่เราจะมองนะครับ วิธีการมองนะครับ เรามองไปที่เลนที่เราต้องการจะไป ถ้าเป็น2เลนเราต้องกลับไปที่เลน1นะครับ แต่ถ้ามันมี3เลนเราก็ต้องยูเทิร์นกลับไปที่เลนกลางนะครับ เดี๋ยวผมสรุปสั้นๆให้เพื่อนๆเข้าใจนะครับ วิธีการง่ายในการยูเทิร์นนะครับยูเทิร์นมาแล้วทำยังไงไม่ให้เรากินเลนไปฝั่งขวานะครับไม่กินเลนไปฝั่งซ้ายนะครับ เมื่อยูเทิร์นมาปุ๊บนะครับ ก่อนที่เราจะยูเทิร์นมาใช่ไหมครับเรามองฝั่งซ้ายว่ามีรถวิ่งมาไหมนะครับ เมื่อเรามั่นใจแล้วว่าไม่มีรถมาเราก็ปล่อยเท้าออกจากเบรกนะครับ มาที่คันเร่งแล้วเติมคันเร่งเบาๆนะครับ ให้รถไหลไปนะครับ จังหวะที่เรา รถไหลไปนี่แหละครับ เราก็มองนะครับเลนที่เราต้องการจะไป ถ้าเป็น2เลนให้เรามองที่เลน1นะครับเลนซ้ายสุดเลยนะครับ เรายูเทิร์นแล้วเรามองนะครับ พอมองเสร็จแล้วนะครับ เราก็คุมพวงมาลัยนะครับ ให้ไปอยู่ในเลนที่เรามองนะครับเรามองเลนไหน เราหมุนพวงมาลัยคืนพวงมาลัยแล้วให้รถนะครับหันหน้านะครับ แล้วตัวถังรถเราเนี่ยไปอยู่ในเลนนั้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการคืนพวงมาลัยแบบ push and pull การคืนพวงมาลัยแบบ hand over hand หรือว่าการคืนพวงมาลัยแบบ ให้รถมันคืนพวงมาลัยด้วยตัวมันเองนะครับ ก็แล้วแต่เพื่อนๆนะครับ แต่ถ้านะครับ step ในการคืนพวงมาลัยนะครับ ผมแนะนำอย่างนี้นะครับสำหรับมือใหม่เลยนะครับ ถ้ายังหมุนพวงมาลัยไม่คล่องนะครับ ก็ใช้การ push and pull ก็จะง่ายกว่านะครับ เพราะยังไงเราก็ ขับรถด้วยความเร็วช้าอยู่แล้วนะครับ ความเร็วมันช้าเรา push and pull เราหมุนทันอยู่แล้วนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆ up step ขึ้นมาอีก step หนึ่งนะครับเริ่มคล่องแล้วนะครับ เริ่มคุมพวงมาลัยเก่งแล้วนะครับ ก็ใช้การ hand over hand ช่วยนะครับ เมื่อเพื่อนๆนะครับ up step ตัวเองจนเก่งแล้ว คุมพวงมาลัยได้แล้วนะครับ คุมคันเร่งได้แล้วนะครับ ทุกอย่างคุมได้นะครับ เรามั่นใจ เราก็ up step ขึ้นมาอีก step หนึ่งนั่นก็คือการให้รถนะครับคืนพวงมาลัยด้วยตัวมันเองนะครับ การคืนพวงมาลัยด้วยตัวมันเองนะครับ เราก็จะใช้การเติมคันเร่งเข้ามาช่วยนะครับ ดังนั้นวิธีการคืนให้รถคืนพวงมาลัยด้วยตัวเองสำหรับมือใหม่ผมจึงไม่แนะนำให้ฝึกให้ซ้อมนะครับ เพราะว่าถ้าเรากดคันเร่งไม่เป็นนะครับรถก็จะออกขวานะครับ เพราะว่าเราคืนพวงมาลัยไม่ทันพอรถออกขวาปุ๊บรถที่เขาวิ่งมาด้านข้างนะครับ ด้านฝั่งขวาเนี่ยเขาก็จะมาชนเราได้นะ อันนี้ก็ฝากเตือนเพื่อนๆไว้นะครับ เมื่อเพื่อนๆนะครับ รู้วิธีการคืนพวงมาลัยแล้วนะครับก็ลองนำไปฝึกดูนะครับ เดี๋ยวผมย้ำอีกทีหนึ่งนะครับ step แรกนะครับก็คือเราดูว่าเราจะไปเลนไหน ถ้าเป็น2เลนเราไปเลนซ้ายสุดเลยนั่นก็คือเลน1นะครับ แต่ถ้า3เลนขึ้นไปนะครับ เรายูเทิร์นไปเลนกลางนะครับยูเทิร์นเข้าเลนกลางนะครับ ตามองที่เลนกลางนะครับ เลนกลางถ้าเป็น4เลนล่ะพี่ตั้มเราจะไปเลนไหน จะไปเลน2ก็ได้ จะไปเลน3ก็ได้ ก็แล้วแต่เพื่อนๆนะครับ เลือกเอานะครับ แต่ถ้าเป็นมือใหม่นะครับ เราหมุนพวงมาลัยยังไม่ช้าก็เลือกเอาเลน2เลน3เลือกเอานะครับ แล้วแต่สถานการณ์นะครับว่ามันบังคับให้เราไปทางเลนไหนได้บ้างนะก็ฝากเพื่อนๆดูไว้อีกทีนึงนะครับ เพราะว่าบางทีมันจอดตรงไม่ได้นะครับ บางทีรถใหญ่เขาก็ยูเทิร์นด้วยเหมือนกัน รถกระบะเขาก็ยูเทิร์นด้วยเหมือนกันนะครับ มันก็จะมีรถมาปาดมาเบียดมาแทรกนะครับ ดังนั้นก็ฝากให้เพื่อนๆระวังไว้ด้วยนะครับ ดูสถานการณ์เอาไว้นะครับ ดูสถานการณ์หน้างานเอาไว้นะครับ ว่าเราจะไปเลนไหนได้บ้างนะ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ที่เราจะยูเทิร์นตอนนั้นนะครับแต่ถ้ารถโล่งๆเลยนะครับเราก็เอายูเทิร์นไปที่เลน2ก็ได้นะครับฝากเพื่อนๆไว้เป็นแนวทางนะครับถ้าเพื่อนๆงงตรงไหนอะไรยังไงก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะเดี๋ยวผมเข้ามาตอบให้นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆครับกับการยูเทิร์นนะครับก็เป็น trick เล็กๆน้อยๆนะครับเอามาแบ่งปันให้เพื่อนๆได้รู้ได้ทราบนะเพื่อนๆรู้แล้วก็ลองนำไปปฏิบัติดูนะครับ ถ้าเพื่อนๆงงสงสัยอะไรยังไงก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะเดี๋ยวผมเข้ามาตอบให้นะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับ ที่อยากจะถามคำถามที่ไม่เกี่ยวกับคลิปนี้เลยนะครับอยากจะให้พี่ตั้มช่วยแก้ปัญหาให้หน่อยว่าอย่างนี้เลี้ยวยังไงอย่างนี้ต้องขับยังไงนะครับก็สามารถไปตั้งกระทู้ใน Facebook กลุ่มได้เลยนะครับส่วนลิงก์อยู่ด้านล่างนี้นะครับเพื่อนๆกดเข้ามาจอยกันได้เลยนะไว้เจอกันใน Facebook กลุ่มนะครับ ขอบคุณนะครับเพื่อนๆที่เข้ามาดูเข้ามากดไลค์กดแชร์ขอบคุณมากๆครับสำหรับเพื่อนใหม่ที่เข้ามานะก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดปุ่ม Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับกดปุ่มกระดิ่งครับก็จะเป็นการแจ้งเตือนนะให้เพื่อนๆได้รู้ได้ทราบเมื่อมีคลิปใหม่มานะครับเพื่อนๆก็จะได้ดูก่อนใครเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องไปแล้วล่ะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ อย่าลืมเปิดไฟเลี้ยวกันนะครับ